างวัลวันนี้ครับนาคราชอวอร์ดครับ
ค่ะ รางวัลนาคราชอวอร์ดวันนี้เป็นเกี่ยวเรื่องนักธุรกิจดีเด่น เกี่ยวเรื่องผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ควบคุมน้ำหนักฮันนี่คิวอย่างที่หลาย ๆ คนเห็นเอ๊นะคะว่ารูปร่างเปลี่ยนไป ซึ่งเมื่อประมาณ หก เดือนที่แล้ว น้ำหนักเอ๊แปดสิบสี่กิโล ปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงอายุ ห้าสิบหก อย่างเอ๊เนี่ยน้ำหนักเหลือแค่ ห้าสิบหก เท่าอายุเลยค่ะ น้ำหนักเท่ากับอายุละห้าสิบหก
อ่า
เหมือนกันนะคะ ซึ่งอยากเป็นแรงบันดาลใจหลาย ๆ คนนะคะว่าในเมื่อเอ๊ลดได้ เอาจริง ๆ ป่ะ ตอนที่ลดอะไม่ได้คิดว่าตัวเองจะลดได้ขนาดนี้ด้วยฮันนี่คิวแล้วมันลดจริงๆพอลดจริง ๆ เราก็เลยแบบว่าเออร่วมธุรกิจกับเจ้าของนะคะ แล้วก็ทำเนี่ยเขาผลิตฮันนี่คิวมาคุณบิ๊กคุณนัทนะคะน่ารักมากๆทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ในเมื่อเราลดได้อะหลาย ๆ คนที่มีน้ำหนักส่วนเกินอะก็ควรจะแบบตั้งใจนะคะ แล้วก็ลดได้อย่างเรา
อืม
มันทำให้เราสุขภาพดีด้วยนะคะ การที่น้ำหนักเราลงเนี่ยนะคะหรือหุ่นเราดีขึ้นน่ะเบาหวานไขมันต่างๆ มันก็จะดีขึ้นแล้วก็ข้อสำคัญข้อเข่าเราที่เคยใส่ส้นสูงไม่ได้อะมันใส่ได้เพราะมันรับน้ำหนักน้อยลง เสื้อผ้าก็ใส่ตอนนี้จากใส่ไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล ตอนนี้เหลือไซส์ M
อืม
ไซส์ M แล้วค่ะ แป๊บเดียวเอง
ลดลงมาก
ลดลงเยอะมากค่ะ
นอกจากหุ่นที่โฟกัสแล้วหน้าตาเหมือนสิบแปด
หน้าตา <laughs> หน้าตาหลายๆคนได้ดูเนาะว่าเพราะว่าจริง
เออมัน
ๆ แล้วอะค่ะ เอก็เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ brand ambassador ที่เอเปกซึ่งในวัย ห้าสิบหก ขออนุญาตวางรางวัลก่อนนะ
อ่าได้ได้
ในในวัยอายุ ห้าสิบหก ของเราเนี่ยจริงๆแล้วเอเป็นคนที่แบบเออกลัวเรื่องศัลยกรรมมาก กลัวเข็มกลัวการผ่าตัด เพราะเราอายุเยอะเรากลัวว่าการวางยาสลบเนี่ยแล้วเราจะไม่ฟื้น หรือว่าการที่เราคือคนเราหน้าตาใช้ได้อยู่เอไม่ได้ว่าเอสวยมากนะคือเอแบบหน้าตาใช้ได้อยู่แล้ว แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราทำศัลยกรรม แล้วเกิดว่าตื่นขึ้นมาแล้วหน้าเราผิดเพี้ยนจากเดิมเข้าใจปะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วทำไงเราเป็นอดีตนางสาวไทยนะ เรามีมงกุฎนะ แล้วเกิดตื่นมาหน้าเราไม่เหมือนเดิม คือเปลี่ยนไปเลยในในแบบลักษณะอีกแบบหนึ่งอะเรากลัวมากค่ะ คือแบบฝันร้ายมาหลายวันมากกว่าจะทำแล้วตัดสินใจทำอายุห้าสิบหกก็คืออยากพูดเลยว่าเอเปกดีมากๆทำออกมาแล้วเรามั่นใจมากๆ ไม่มีรอยเลย เราเขียวแค่วันเดียว ซึ่งเหลือเชื่อมากทุกคนงงมาก เราเราเขียวบวมแค่วันเดียวไม่มีร่องรอยของการแบบ ไม่มีเย็บไม่มีไม่มีอะไรเลยค่ะ
เย็บอะไรเข็มไม่มีเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่แล้วออกมาละมุนมากแล้วเหมือนเดิมมาก แล้วซึ่งมันชะลอวัยทำให้แบบที่หย่อนคล้อยเราดึงขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะคอด้วย
อืม ดึงไปหมดเลยเออ
ไม่มีรอยเลยอ่ะ
คำชื่นชมเป็นยังไงเหมือนว่าเป็นแบบ
โอ้โหคนชมกันเยอะมากว่าเด็กขึ้นใช่คนชมเยอะมากต้องขอบคุณนี่เป็นการที่ศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตแล้วแล้ว
เด็กเออเยอะมากเรา
happy มากค่ะแล้วก็คงไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อืม อ๋อไม่ทำแล้วว่าจะถามอยู่
<laughs> เอามีคนจะให้มีคนใช้เป็นพรีเซนเตอร์ทำหน้าอกค่ะซึ่งจริงๆเรามีหน้าอกอยู่แล้วแต่ว่าด้วยอายุอ่ะเราอยากทำให้มัน
นี่ อ๋อ
up ขึ้นให้มันแบบว่ากระชับแค่นั้นเอง
อ๋อ ให้มันกระชับ
หมดแล้วค่ะ พอแล้วค่ะพอแล้ว
เออคือ plan จะไปทำช่วงไหนอะไรไงครับสำหรับหน้าอก
หลังปิดกล้องละครค่ะเพราะการทำหน้าอกเนี่ยมันเป็นแบบตัวใหม่ใช่ไหมคะมันจะต้องแบบว่าเราจะโมติว่ามันการฝังชิปเนาะเราจะต้องพักผ่อนประมาณพักเลยเดือนหนึ่งซึ่งละครตอนนี้ค่ะ
หลังปิดกล้องละคร
มัน
พักไม่ได้
พักไม่ได้
อืม
ละครตอนนี้ถ่ายไป on air ไป
อืม
ซึ่งห้ามไปห้ามป่วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนนะคะในกองถ่ายเรานะคะต้องช่วยกัน แล้วช่วงที่ฝนตกไง
เออ
ถ่ายละครก็หยุดลำบากอะ
เออ
เออทุกคนต้องช่วยกันเลยอะช่วยกันทำงานมากอะค่ะ
อย่างอย่างงานของพี่ตอนนี้คือห้างานสิบงานต่อวันจริงไหม
เออตอนนี้
รุมขนาดนั้นเลยไหมจริงจริง
<laughs> ตอนนี้ก็สามสี่งานต่อวันก็มีค่ะ
เออ
ก็คือว่าพอหลังจากแบบว่าฟ้าหลังฝนนะเนาะ
เออ
หลังจากที่นั่นก็งานเยอะมาก เอาว่า เออเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ทั้งหมดสิบกว่าตัว
อืม
สิบกว่าตัวเลยนะคะแล้วก็ได้ขึ้นบิลบอร์ด
อ๋อ
คือฝันมาตลอดตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆตั้งแต่ตอนเป็นนางสาวไทยเป็นดาราเป็นนักร้องคือเราเป็นมาทุกอย่างพิธีกรแต่เราไม่เคยขึ้นบิลบอร์ดทุกครั้งที่ขับรถผ่านแบบ ทางด่วนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
เราฝันว่าแบบอุ๊ยเพื่อนๆน้องๆขึ้นกันเต็มไปหมดอยากมีสักวันมีชุติมาแล้ว bye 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 อย่างเงี้ยเอออยากมีสักวัน
เออ ในที่สุด
แล้ว ได้ขึ้นจริงๆอายุห้าสิบหกฮันนี่คิว
อืม อืม
ขึ้นบอร์ดบิลบอร์ดใหญ่มากค่ะเออผ่านไปตรงดินแดงอนุสาวรีย์ชัยจะเห็นแล้วว่ามีเอ๊ขึ้นกับน้องยุ้ยสุวรรณภูมิทั้งสุวรรณภูมิเลยค่ะจะมีเอ๊ขึ้นกับน้องยุ้ยตลอดทั้งสุวรรณภูมิเลยแล้วก็ตอนนี้จะขึ้นในรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะแล้วก็จะขึ้นที่เอ่อสาทรกับสยามสแควร์ ก็คือขึ้นเดี่ยวด้วยค่ะขึ้นเดี่ยวแล้วก็เดี๋ยวเห็นมาดใหม่ของการขึ้นเดี่ยวนะคะอย่าเพิ่งด่านะอย่าด่าแรงนะ
เออ อันนี้เพราะเรามูเมออะไรด้วยไหมพี่เพราะว่าเออมูมูมูค่อนข้างหนักหนักเลย
มูค่ะมูเป็นคนมูอยู่แล้วเป็น หนักเป็นคนมูอยู่แล้วเป็นคนสวดมนต์อยู่แล้วมูให้ชีวิตดีขึ้นไม่ต้องการความรักที่แบบว่าจอมปลอมอีกแล้วนะคะขอความรักที่แบบช่วยกันทำมาหากินนะคะดิฉันเหนื่อยพอแล้วเหนื่อยพอแล้วขอแบบเข้ามาไปได้ค่ะแต่ช่วยกันทำมาหากินนิดนึงอย่าให้ชุติมาเหนื่อยเลยสงสารชุติมาเถอะ
เออ ตอบไม่ได้เลย เออ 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 เนาะเออ
เออสงสารเธอ
คือยังไงประสบการณ์ความรักที่ผ่านมาพี่มันมันมันทำให้เราแบบเออหยุดพอ stop
หยุดค่ะณปัจจุบันนี้ไม่มีแฟนค่ะบอกเลยว่าอยู่คนเดียวค่ะทุกอย่าง
นะนะเลยนะนาว อืม
stop ค่ะไม่มีชีวิตคู่ค่ะ
อืม อืม
คือแบบอยู่คนเดียวแต่ว่ามีคนจีบไหมมีนะ
อ๋อ
มีคนจีบแต่ว่ามันยังกลัวอยู่อะบอกไม่ถูกอะกลัวนับหนึ่งเสร็จเจออีกแล้วอย่างเงี้ยหรอแล้วห้าสิบหกแล้วเธอฉันแก่แล้วเกิดเข้ามาทิ้งฉันตอนหกสิบทำไงใครจะเข็นรถให้ฉันอะเข็นรถเข็นเอออย่างเงี้ยไม่ไหวนะ
เออ เออแล้วเมื่อไหร่อ่ะพี่มันถึงจะแบบว่าพอแบบว่าเออจะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะก็คือว่าถ้ามาดีก็โอเคแต่ถ้าไม่มาก็ช่างมัน
ถึงตรงเออไม่รู้ เออ
ส่วนนี้อยู่กับลูกอยู่กับเพื่อนเปิดบาร์ทอมโฮสแล้วโอ๊ยสนุกจะตายชีวิตมีความสุขกรุบกริบ
นั่นไง เออเขาบอกว่าสเปคพี่อมพี่จะไปแบบเร็วนี้แล้วเป็นทอมเป็นด้านนี้เป็นที่อ๋อ
มีความสุขมากเลย ใช่ใช่ ไม่พี่เป็นดี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว first love พี่ก็เป็นดี้อยู่แล้วพี่ชอบสาวหล่ออยู่แล้ว
อืม สาวหล่ออยู่แล้ว
อืมแต่ว่าแต่ว่าก็อะไรก็ได้คือไม่ได้จำกัดเพศแต่ว่าขอเป็นคนดีค่ะแล้วช่วยทำงานคือเราเป็นคนชอบชอบทำงานอ่ะเออชอบทำงานมากอยากให้เจอคนดีๆสักคนแค่นั้นพอแล้วคือถ้าไม่มีก็ไม่ไขว่คว้าละถ้าไม่มีก็ช่างมันก็อยู่กับเพื่อนอยู่กับแมวอยู่กับหมาไปอะไรอยู่กับลูกๆไปอย่างเงี้ยพอแล้วค่ะ
อืม เออ เออ มีขออธิษฐานไหมแบบว่าเจอคนดีๆเราสายมูอยู่แล้วด้วยเรื่องความรักบางทีมัน
อธิษฐานตอนนี้เอาแต่เรื่องเงินกับเรื่องงานค่ะแล้วก็ไม่ให้โดนหลอกแค่นั้นเองค่ะไม่ให้แบบขอเป็นกัลยาณมิตรอะไรเงี้ยขอให้คนเป็นกัลยาณมิตรกับเราแบบว่าไม่มาแบบ
<laughs> เออ
ไม่มาหวังผลประโยชน์กับเราอ่ะเราเบื่อแล้วเราเหนื่อยแล้วทั้งชีวิตที่เราทำงานมาแบบทำให้คนอื่นมาตลอด
อืม อืม
อืมจริงๆคืออยากเจอคนดีๆสักครั้งนึงเป็นเพื่อนกันก็ได้
เนาะ
อืมแค่นั้นแหละตอนนี้ก็คือแบบอยู่เฉยๆอยู่คนเดียวอยู่มาปีนึงแล้วค่ะอยู่กับลูก
อืม เออ
ปีนึงแล้วฟ้าเนอะเราอยู่กันมาเนอะ
อืม
แค่นี้แหละพอแล้วนะฟ้าเนอะก็อยู่อย่างนี้ได้เนอะ
เนาะโอเคเออ
อืม สบายตอนนี้งานเยอะค่ะละคร
ใช่
ละครขอบคุณผู้จัดหลายๆคนนะคะส่งละครมาเยอะมากไม่ได้เล่นตัวนะคะแต่เผอิญว่าละครตอนนี้เอ๊ถ่ายโลกหมุนรอบตัวเธอเนี่ยจบไปแล้วเรื่องนึงเล่นกับน้องเจมจิเนาะเล่นเป็นคนเลี้ยงน้องเจมจิแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ถ่ายทำตอนนี้เรื่องหลังคาใบบัวเล่นกับน้องเกรซนะคะแล้วก็น้องไม้ซึ่งแบบเป็นตัวเมนซึ่งต้องเล่นกับลูกตลอดดังนั้นเนี่ยตอนนี้คิวมันเต็มมากดังนั้นผู้จัดขารอจบละครเรื่องหลังคาใบบัวน่าจะเดือนพฤศจิกาหลังจากกลับจากอิตาลีก่อนนะคะไปอิตาลีด้วยไปกับฮันนี่คิวนะคะก็หลังจากกลับจากอิตาลีแล้วก็
อืม อืม
จะถ่ายหลังคาใบบัวให้จบแล้วเดี๋ยวจะเปิดเรื่องใหม่ก็ติดต่อมานะคะไม่ได้เล่นตัวหลายคนเอาบทส่งให้ขอบคุณจริงๆค่ะ
เออหลายคนมองว่าเออไม่ไม่จะไม่รับเบรกไปก่อนหรือไม่หรือรอแค่มันเคลียร์เป็นคิวคิวไปพี่
เอ่อ ขอเคลียร์เป็นคิวๆอ่ะเพราะว่าละครเรื่องนึงมันถ่ายสี่วัน
อ๋อ
ถูกป่ะคะถ้าใส่สองเรื่องคือเจ็ดวันและเอ๊ยังเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าสิบกว่าตัวดังนั้นเอ๊ก็ต้อง
อืม
talk สินค้าออกรายการทีวี
อืม
เกมโชว์จะต้องมีโชว์ตัวจะมีร้องเพลงมีคอนเสิร์ตด้วยคือตอนนี้คนจ้างออกคอนเสิร์ตเยอะมาก
อืม อืม
ซึ่งแบบงงมากมาจ้างเอาตอนแก่ๆเนี่ยอืม
เออแล้วคิวพี่จัดยังไงมันชนมันหมูอืม
ชนค่ะ บางวันก็รับคิวซ้อนก็มีฟ้า
โอ้โห
วันนั้นต้อง cancel รายการมีรับคิวซ้อนด้วยอะไรเงี้ยก็ก็จัดคิวใหม่ค่ะ
โอ้ อืม
จัดคิวใหม่ก็คือแบบ ตอนนี้คนจ้างรีวิวสินค้าเยอะมากแล้วก็
เออเยอะมาก
ไลฟ์สดก็เป็นแม่ค้าก็ดึกๆก็เป็นแม่ค้าไลฟ์สดขายของต่อคือไม่หยุดค่ะไม่หยุด
อืม และ อืม
แล้วก็เงินไม่ต้องห่วงเอาไปไหนนะคะจะบอกว่าเงินตอนนี้คือเอาไปต่อยอดค่ะเอ๊เปิดร้านเอ่อบาร์ทอมโฮสนะคะชื่อว่า
อ๋อ อ่า
Only Friends Bangkok นะคะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลนวเวชเกษตรนวมินทร์อันนั้นคือเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส สามารถผู้ชายเข้าได้แต่ผู้ชายจะต้องมีเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนเกย์หรือเพื่อนทอมก็ได้ค่ะพาเข้าไม่ใช่ผู้ชายเข้ามา ห้าหก คนแล้วไม่มีผู้หญิงไม่มีใครพาไปไม่ให้เข้าค่ะเพราะมันเป็นที่
อ๋อ อันนี้ไม่ให้เข้า
safe zone สำหรับผู้หญิง
อ่า
ที่นั่นจะเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส คือเกย์เข้าได้ลูกสาวเข้าได้ทอมดี้เปิดรับนะคะเลสคิงเลสเบี้ยนได้หมดค่ะเพราะว่าที่นู่นเปิดห้าทุ่มเปิดร้านห้าทุ่มไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นโลกส่วนตัวของเราส่วนอีกร้านที่เอเปิดที่เอไปลงทุนก็คือร้านชื่อว่าสามวันสองคืนอยู่ที่วังหินลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะคะก็คืออันนั้นเปิดเป็นยุคเก้าสิบใครที่ชอบฟังเพลงยุคเก้าสิบเพลงเก่าๆด้าดีดาดีดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพลงเก่าๆเสียไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปฟังที่นู่น
อ่า อืม ได้หมด อืม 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 อ๋อ อืม
สาขาใหม่อีกสาขาที่เอเปิดลงทุนอีกก็คือสามวันสองคืนที่พระรามสามค่ะ
อืม
ก็คือทุกอย่าง <laughs> เปิดคือเอาเงินเราทั้งหมดนะคะไปต่อยอดหมดเพราะว่าถ้าอยู่ที่เอเอมั่นใจเลยว่าถ้ามีคนใหม่เอก็เปย์อีกนะคะดังนั้นน่ะการ
อืม
save ชีวิตที่สุดก็คือการเอาเงินไปต่อยอดธุรกิจทั้งหมด
เออ
ดังนั้นใครมาจีบบอกเลยค่ะตอนนี้เงินไปอยู่ทำธุรกิจหมดแล้วนะคะไม่มีเงินจะเลี้ยงใครแล้วค่ะ
เออไปอยู่นู่นหมด เออแต่มันก็มีผลผลกำไรที่จะมาให้พี่เอเป็นกอบเป็นกำเหมือนเดิมเออ
บอกเลยค่ะ ใช่ค่ะผลกำไรมันได้ทุกเดือนอยู่แล้วได้ทุกเดือนอยู่แล้วแต่ว่าได้ทุกเดือนก็คือคุณแม่ให้เอาเข้าแบงค์คุณแม่แล้วค่ะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ
พี่เอครับแล้วตั้งแต่ที่พี่เอแบบกลับมามีงานร้องเพราะว่าเห็นคนเห็นแบบ
นั่นแหละค่ะ
ร้องแบบปังมากในงานคอนเสิร์ตที่ผ่าน
อ๋อใช่
เออ
มาที่ที่ปกติคือร้องเพลงอยู่แล้วบ่อย
ค่ะ งาน The Time ปกติร้องเพลงค่ะ The Time Machine คอนเสิร์ตที่เล่นของพี่ชอตอะค่ะก็คนเห็นร้องหัวงูอะไรอย่างเงี้ยหลายคนไม่นึกว่าเราเป็นนักร้องเนาะ
อืม
เอาจริงๆเป็นนักร้องตั้งแต่ร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะเป็นนักร้องวงโรงเรียนนะคะเป็นนักร้องนำโรงเรียนอยู่แล้วค่ะเป็นเด็กกิจกรรมโรงเรียนอยู่แล้วค่ะก็เป็นนักร้องเพราะว่าที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เวลาที่แบบราชการคุณพ่อคุณแม่ในในพลใช่ไหมคะก็จะแบบว่าซ้อมร้องเพลงคุณพ่อคุณแม่ร้องเพลงเพราะมากที่บ้านร้องเพลงเพราะทุกคนค่ะเราไม่ใช่นักร้องแต่เราอะซ้อมตามคุณพ่อคุณแม่เราก็ร้องเพลงเป็นตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ร้องเพราะนะ
มี อืม
ไม่มีใครออกซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลไหมพี่เนี่ย
มีคนติดต่อมาเยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มันซิงเกิลเป็นค่ายเป็นแบบเหมือนค่ายเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นยูทูบ
อ๋อ
เป็นอะไรอย่างเงี้ยมีค่ะก็ตอนนี้ก็ล่าสุดเพิ่งไปออกอุ้ยพูดไม่ได้เดี๋ยวคนดูแล้วรู้เลยว่าเราออกรายการอะไรนี่แหละ
เออ
ออกรายการนั้นรายการหนึ่งอ่
รายการหนึ่เออ
รายการหนึ่งที่มีแบบปุ๊บกำแพงขึ้นลงอ่ะแค่นั้นแหละ
เออเราเราต้องมีแล้วพี่เพราะเราก็เป็นหนึ่งในแบบเจ้าแม่ TikTok หรืออะไรที่เห็นในถ่ายตลอดเออเราต้องมี
ไม่ที่ถ่าย TikTok ตลอดอะถ่าย TikTok ตลอดก็คือ
เพลงตลอดด้วยเพลงด้วย
เราอะคือเราจริงๆมากขอบคุณฮันนี่คิวจริงๆอะฮันนี่คิวชอบให้เอถ่าย
เออ
TikTok มากอะชอบให้เอถ่าย TikTok ลงลดน้ำหนัก before after แล้วก็จับเราเต้น
เอออืม
ท่าใหม่ๆหมดเลยอะแล้วเราก็เต้นเราก็ชอบเต้นไงเป็นคนชอบเต้นอยู่แล้วค่ะเออแล้วก็มีลูกสาวน้องฟ้าจัดท่าแต่ละท่ายากมาก
อืม อืม เออ
บางท่าแม่ก็เต้นไม่ได
แต่ก็สู้ก็ได้หมด
้ สู้เมื่อกี้ไงเมื่อกี้อะ TikTok นั่นน่ะก็จะได้นั่นน่ะ
ตะกี้เออก็ยัง เนาะเลื้อยอะไรก็ไปได้หมด
อุ้ยท่าเขาน่ะคือท่ามาใหม่ๆอะค่ะอะไรรถไฟพูดพูดอะไรท่าใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเต้นได้โยอะไรเงี้ยมองนั้นอะไรเงี้ยมันก็ต้องเต้นได้หมดตามคือ
เออ เออ
TikTok เพลงไหนมาดังก็ต้องก็ต้องได้หมดค่ะก็ต้องได้หมด
ได้หมด เออ จนเป็นเจ้าแม่ไปแล้วหนึ่งในนั้นคือเจ้าแม่ TikTok มันช่วย
ชอบ
ในเรื่องของธุรกิจเนาะ
มัน ช่วยเรื่องธุรกิจด้วยค่ะแล้วก็ทำให้เรามีความสุขแล้วเราก็ไม่เครียดเวลาที่เครียดเอ๊ก็จะเล่น TikTok
TikTok
ใช่บางทีก็เล่นกับลูกๆในร้านนะคะ
อ๋อ
จับลูกๆในร้านมาเต้นเออลูกๆก็บ้าตามแม่มัน
เออ เออ
นะคะก็สนุกสนาน
เห็นอยู่ ได้โอเคขอบคุณพี่ครับเดี๋ยวจะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รอ